สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูครัว ที่ลูกค้าได้ ทำกับผมนะครับ
ค่ะ ว้าว
สวยไหม
สวยค่ะ
โอเค อันนี้จะเป็นวัสดุที่ลูกค้าซื้อนะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อจากอีเกียรูปนี้อันนี้ลูกค้าซื้อจากโฮมโปร แล้วส่วนหลอดไฟ
ค่ะ
ทั้งอีเกียและโฮมโปร มันก็จะมีทั้งบุญถาวรไทยวัสดุอะไรนี้ลูกค้าสามารถซื้อมา ให้ผมติดตั้งได้
ก็พูดง่ายๆก็คือ วัสดุอุปกรณ์ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเป็นคน request เองเลือกเอง
อุปกรณ์ตกแต่งมากกว่าครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะทางช่างจะเป็นคนจัดการให้
อ๋อ
นะครับอย่างเช่นปูนทราย
อ๋อค่ะ
อะไรเงี้ยพวกท่ออะไรเงี้ย
อ๋อแต่ถ้าเป็นของตกแต่งก็คืออยู่ที่ลูกค้า request เลยใช่ไหมคะ
ใช่เพื่อเป็นการ ลดข้อโต้แย้งกันนะครับส่วน
อ่า
หลังคา
ค่ะ
ที่ผมใช้เป็นหลังคา2ชั้นช่วยในเรื่องของการระบายอากาศ 2
นี้นะคะ
มันดูล็อกและดูสวยงามครับผม แต่หลังคาแบบนี้มันจะสวยด้วยการเดินท่อไฟ
อื
และการวางโครงที่ได้องศามาตรฐาน
ม ค่ะ
อันนี้คือท่อไฟที่เดิน อันนี้คือรางน้ำฝนขนาดใหญ่ ลึกถึง 18 เซนติเมตร นะครับ
อันนี้จะลึกถึง 18
ใช่แล้วส่วนท่อรางน้ำฝนเราจะซ่อนไว้ที่ตรงมุมด้านซ้าย
อ๋อค่ะ
นะครับ โหงวเฮ้งของบ้านฝาขวาไฟซ้ายน้ำ นะฮะสังเกตจากสิ่งล้างจานนะครับขวาไฟซ้ายน้ำ
แล้ววันนี้ทำ เป็นกระเบื้องอะไร
เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ขนาด 60x60 ลูกค้าเป็นคนเลือกมาอันนี้คือครัวขนาดกว้าง1เมตร80คูณ
อ๋อ
5.7 เมตร
อืม
นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ลูกน้องกำลังทาสีท่อประปาอยู่
หลังน่าจะเป็นแผลเย็นด้วยน่าดูเลยนะน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงนะคะ
ครับผม
รีบไปหาหมอเลยค่ะ
อ้อยอ้อย มองหน้ามาสิ ดูหน้าดูหน้าดูหน้า นะครับผมดูคนทาสีครับ
ค่ะ อันนี้ทาสีอะไรอยู่คะ
เป็นทั้งช่างเหล็กช่างสี จับชายครับผม
<laughs> สีน้
โอเค รายละเอียดก็อยู่ประมาณนี้อันนี้คือจะเป็นการต่อเติมสไตล์น็อกดาวน์นะผมจะไม่มีการยึดกับตัวบ้าน
ำอ๋อ
อย่างเช่น หลังคาจะมีเสาสี่เสา
ค่ะ
นะครับหลังส่วนตัวหลังคาด้านบน ไม่มีตัวไหนที่ยึดกับตัวบ้านเลย
อืม แล้วมันมีข้อดียังไงอะคะถ้าไม่ยึดกับตัวบ้าน
หลังคาไอ้ทางนี้บ้านทาวน์เฮาส์จะไม่สามารถลงเสาเข็มด้านหลังได้หรือถ้าลงเสาเข็มที่เป็นลักษณะ 6 เมตรในพื้นที่เขตกทมไม่สามารถลงแล้วให้มันอยู่ตัวได้ยังไงก็ทรุดอยู่ดี
อืม
จึงมีการออกแบบเรื่องของการต่อเติมน็อกดาวน์ออกมา
อ๋อค่ะ
มีอะไรก็ปรึกษา มาได้นะครับ
ต้องหรือแล้วเวลาถ้าจะติดต่อให้ช่างไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างคะ
ช่องทาง Facebook และ LINE ครับผม
อ๋อชื่อ Facebook อะไรคะ
สมชายนามคำเป็นชื่อของผมเองยังไม่ได้สร้างเพจนะฮะอันนี้
เป็น เป็นภาษา
ภาษาอังกฤษ
อ๋
นะครับ SOMCHAI NAMKHUN
อ อื ม
และเบอร์โทร 0814692519 ครับผม
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะ